ใช่ เป็นอะไรเหรอ
พี่ไปทำศัลยกรรมมาเหรอ
อ๋อ งั้นเธอก็เข้ามาดูสิ ว่าพี่ทำศัลยกรรมมาหล่อไหม
เนี่ย
ทำไม ตกใจในความหล่อของพี่เหรอ
ไม่ใช่
นายนี่หน้าไม่อายกว่าฉันอีกนะสังเหยียน
เหรอ
หุบปากไปเลย พูดมาผีน้อย ก่อเรื่องอีกแล้วใช่ไหม
ฉันก่อเรื่องที่ไหนกัน
ไม่ก่อเรื่อง จะเป็นไปได้ยังไง ไม่ก่อเรื่องจะบอกว่าคิดถึงพี่ แถมห่วงว่าพี่จะกลับบ้านไหม
พี่ฉันมีเรื่องนิดหน่อย
น้องสาวนายเหรอสังเหยียน
เออเห็นเป็นลูกสาวฉันหรือไง
ดิเฮ้ย พี่
หืม
เขาเป็นใครอ่ะ
รูเมทฉันต้วนเจียสุย
อ๋อ หล่อมาก
อืม
หืม สวัสดีน้องสาว ฉันชื่อต้วนเจียสุย เพื่อนของพี่ชายเธอ เราสองคนหน้าเหมือนกันเหรอ
ห้องน้ำอยู่ตรงนั้นนายอยากไปส่องกระจกหน่อยไหมใครจะไปหน้าเหมือนนาย
งั้นเหรอ งั้นทำไมเมื่อกี้น้องสาวถึงถามฉันว่าไปทำศัลยกรรมมาเหรอ
โป๊ะหมด
หืม
คือ
หมายความว่าไง
พี่ไหนพี่บอกว่าวันนี้ไม่กลับมาไงล่ะ
อ๋อผีน้อยอย่าบอกนะว่าเห็นเขาเป็นฉันน่ะหรือฉันที่ทำศัลยกรรมมาแล้ว เฮ้ยยายผีน้อยวันมันเอาแต่คิดเรื่องอะไรในหัวคิดเรื่องอะไรเนี่ยฮะเธอนี่
หยุด พี่ทำศัลยกรรมหล่อแบบเขาก็สมเหตุสมผลแล้วนี่พี่แค่เดชจะตายอีกอย่างแม่ก็ไม่ได้บอกว่าพี่จะพาเพื่อนกลับมาด้วยอีกอย่างในห้องก็มีเขาอยู่คนเดียวฉันคิดแบบนี้มันผิดด้วยเหรอ
เบาเสียงหน่อย
ทำไมฉันต้องเบาเสียงด้วย
หนวกหูจะแย่แล้วเฮ้ย
เฮ้ยนี่ตีเลย
ตีไม่โดนหรอก
นี่ มาน้องสาว กินผลไม้สักชิ้น อย่าไปถือเขาเลยนะ
นี่ ต้วนเจสุยนายจะอาบน้ำก่อนค่อยไปไหม
ฉันไม่อาบแล้ว รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าจะได้รีบไป
ได้งั้นฉันไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ
รีบหน่อยนะ
เดี๋ยว พี่ฉันมีเรื่องจะคุยกับพี่
หลีกไปฉันต้องรีบไปทำศัลยกรรม
ฉันผิดไปแล้วค่ะ
ไม่ได้
พี่เห็นคนตายไม่ช่วยจริงๆเหรอ
ฉันยังไม่รู้เลยว่าต้องช่วยอะไรพูดสิเธอมีอะไร
เฮ้ยพี่รับปากฉันก่อนก็พอ
ทำไม่ได้ เอ๋เธอจะไปฟ้องแม่ใช่ไหม
อืม
อาซิมอฟ จุดดับแห่งนิรันดร์ต้วน
หัวขโมยจากที่ไหน ซางจื้อเหรอ ไม่เจอกันหลายปีฉันจำเธอไม่ได้แล้ว
อ่าคือว่าฉันมาช่วยพี่ย้ายหอนะ
ฉันรู้แล้ว เขาบอกฉันแล้ว ทำไมถึงขโมยแต่ของฉันล่ะ
นี่เป็นของพี่เหรอ
อืม
อ๋อฉันไม่รู้ว่าเป็นของพี่ ถ้าฉันรู้ว่าเป็นของพี่ ฉันจะไม่แตะต้อง
อะไรคือรู้ว่าเป็นของฉันก็จะไม่แตะต้องล่ะ เด็กน้อย ช่วยมีมโนธรรมหน่อยได้ไหม ก่อนหน้านี้ฉันเคยช่วยเธอนะจำไม่ได้แล้วเหรอ
จำไม่ได้
ตุ๊กตาตัวเนี้ย ถ้าชอบก็เอาไปเล่นได้นะ ฉันแค่หยอกเล่นน่ะ
อืมฉันอยู่ม.5 แล้ว ตอนนี้ฉันไม่เล่นตุ๊กตาแล้ว
ได้ งั้นฉันจะโยนทิ้ง
เอองั้นฉันเล่น เล่นสักหน่อยก็ได้
ไปเถอะ ฉันจะพาขึ้นไป เธอช่วยเอารองเท้าของพี่เธอไปหน่อย
อะ
ไปกัน
อะพี่ ตุ๊กตาจิ้งจอกตัวนี้ คนอื่นให้พี่มาเหรอ
เหมือนจะใช่นะ ฉันเองก็จำไม่ได้แล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวต้องขึ้นชั้น5นะ ไหวหรือเปล่า
อืม
ทางนี้ สังเหยียน
อ๋อ
พี่ยังมีหน้าบอกว่าไม่ว่างลงมารับฉัน พี่ว่างอยู่เห็นเห็นพี่ไม่อยากลงมารับฉันน่ะ
ฉันเพิ่งจะเก็บเสร็จได้พักแป๊บเดียวเอง
ไม่ใช่ พี่ยังไม่ได้ขยับเลย ไม่ใช่เพิ่งเก็บเสร็จ แล้วแม่ก็บอกแล้วว่าให้พี่มารับฉันน่ะ อืมเอ๊ะ
เอ๊ะ
เอามาให้ฉันนะ
<laughs>
สังเหยียนสังเหยียนน้องสาวนายเหรอ
ใช่สิ เรียกพี่เฉียนเฟยสิ
สวัสดีค่ะพี่เฉียนเฟย ฉันชื่อซางจื บางทีนี่อาจจะเป็นระยะห่างของฉันกับเขา หนังสือของเขาฉันอ่านไม่เข้าใจเลย รู้จักแค่ตัวหนังสือ
ซางเหยียน เขียนวิทยานิพนธ์ไปถึงไหนแล้ว
เอกสารอ้างอิงฉันไม่พอ พรุ่งนี้ต้องไปห้องสมุดสักหน่อย
จริงจังมากเลย
ฉันยังเขียนวิทยานิพนธ์ไม่เสร็จเลย
วิทยานิพนธ์ของฉันก็ยังไม่เสร็จ ฮะทำไมกลับมาแล้วล่ะ
ฉันซื้อของกินมาฝากอะอยากกินก็หยิบเอาเองนะ
ได้
โอเค เอ๊ะ ต้องโทษนายเลยทำไมเพราะนายชอบเอาอาหารในที่ทำงานกลับมา ฉันจะอ้วนแบบนี้เหรอ เพราะนายเลย
เหลาสุย
ฮะ
น้องสาวฉันเพิ่งโทรมาบอกว่ามีของของนายลืมไว้ที่เธอ
ของฉันลืมไว้ที่เธอเหรอ
รอเดี๋ยวนะ ฉันจะโทรให้ หมาใหญ่โง่
พี่หาเจอไหม
เด็กน้อย พี่ลืมอะไรไว้ที่เธอเหรอ
อ๋อ ไม่ใช่ของของพี่ลืมไว้ที่ฉัน เป็นของของฉันลืมไว้ที่พี่ค่ะ
ของอะไรอะ
อืม สมุดการบ้าน
อ๋อ งั้นฉันจะให้พี่ชายเธอเอาไปให้พรุ่งนี้ตอนเช้านะ
แต่ฉันยังไม่ได้ทำ
จะให้ฉันช่วยเขียนให้เหรอ
อืม เปล่านะ เพราะว่า เพราะเป็นบทความ ฉันเขียนไว้ทันแล้ว
งั้นทำไมไม่ให้พี่เธอช่วยเขียนล่ะ
เขาได้หักขาฉันแน่
ซางจื้อ การบ้านเนี้ยเป็นภาระงานที่ครูมอบหมายให้ เธอไม่ได้เอาไป เธอก็ไปสารภาพความจริง บอกขอโทษครูซะ แล้วค่อยทำชดเชยทีหลัง แต่เธอให้คนอื่นช่วยเขียนไม่ได้นะ
อืม
ปกติเธอถึงโรงเรียนกี่โมงอะ
7:40
7:40 7 โมงตื่น งั้นพรุ่งนี้ตื่น6 โมงได้ไหม
เพราะอะไรอะ
งั้นพรุ่งนี้6:40ฉันจะไปรอเธอที่ป้ายรถเมล์แล้วจะไปช่วยเขียนดีไหม
อืม
งั้นตอนนี้เธอรีบคิดว่าจะเขียนบทความยังไง จากนั้นก็ไปล้างหน้าแล้วก็รีบเข้านอน
อืมได้ค่ะ
6 โมงนะ อย่าลืมตั้งนาฬิกาปลุกด้วย ถึงเวลาฉันจะโทรหา
อืม
นอนได้แล้ว ราตรีสวัสดิ์